โอ้ย ตอนนี้ อ๋อสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
ครับ โอ้ยยังลุงเนี่ยจะมาท้าผมเต้น ลุงคิดดีๆ ดูสเต็ปผม
อ้าวลองดู
เทิงขาละเทิงเงาเทิงใหญ่ลูกผู้ใดมาถือใจแท้นอ อันนั้นละมันละของแท้บอจากมูลพ่อหรือจากมูลแม่ เป็นหยังคือให้มาหลายแท้ ให้หลายจนหาจะใส่บ่ได้ เว้ามาละเป็นตาอายเหลือใจจนเก็บไปฝันคิดฮอดเจ้าได้กอดได้หอมได้ดอมดมได้ชื่นได้ชมได้ดมเจ้าได้หอดเอ้ย คือสิดีกันไปจังสี่ทุกอย่างได้ถอดเกือบยางในนาทองน้อยได้เก็บปากหอยมาก้อยกินกับเจ้า มือนี่ละเที่ยวเขาขึ้นเล่า ไปไปไปหาแนว
เอาลุงเต้นได้ด้วยเหรอเอาเด้าเด้าเอาลองเด้าลองเด้าดิอย่างนี้อ่ะเออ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 ลุงเออเด้าเด้า ไม่ใช่อะไร สุดยอด ไปแล้วลุงมาคุยกับผมก่อนมาตามลุงไปคุยกัน ลุงครับ ลุงครับ
ครับ
เมื่อกี้เต้นได้สุดยอดมากเลย shake hand
เอ๊ะ
ไป กลับบ้าน
เสร็จแล้วบ่